สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปในทุกๆสถานะสำหรับราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2025 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นๆ รวมถึงถ้าท่านใดสนใจอ่านการ์ดส่วนตัว จองคิวเดือนมีนาคมนะคะ ก็ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาล่ะของเราเดี๋ยวเราจะเริ่มกันจาก ความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะสำหรับราศีเมษ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีเมษประจำเดือนมีนาคมค่ะ 2025 Let go of control issue เอาล่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ให้ไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักนะ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ไปต่อห้ามหยุด ห้ามรั้งรอ อย่าไปฟังคำคนที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ หรือรู้สึกทำให้ความเชื่อความหวังระบั่นทอน เพราะสิ่งที่คุณได้รับอะค่ะ Worth waiting for นะ มันจะคุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะคะ ผลนี้ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักชีวิตนะคะ เนื้อคู่ คุณจะได้ทุกอย่างคุ้มค่ากับการรอคอย นั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันดีกว่าว่ามันคุ้มค่ายังไงนะคะ ในแต่ละสถานะนะ เดี๋ยวเราก็มา clarify ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นราศีเมษค่ะ เรื่องราวความรักที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีเมษเป็นยังไงบ้าง หรือว่า no contact นั่นเอง นั่นแหละถูกต้อง <laughs> ถามว่าทำไมถึงบอกว่าถูกต้องก็คือพลังงานของคุณ move on นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึก คิดถึงเรื่องราวที่ระหว่างที่คุณใช้เวลาอยู่ร่วมกันอยู่กับเขานะคะ มีความเป็นไปได้มากว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแหละไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่ celebrate แต่ก็อย่างที่บอกแหละ สามไม้เท้าคุณอาจจะไม่มั่นใจแล้วนะคะ คุณคนนี้คุณอาจจะเคยสร้างครอบครัวเคยอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยา หรือว่าอดีตคู่หมั้น หรือว่าคนที่มีคอมมิตเมนต์กันขั้นสุดนะในระดับที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมีเหตุให้จะต้องเลิกร้างห่างกันไปนะคะสำหรับ no contact ใน part นี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะคะ part ของคุณก็ไปดูที่คนโสดได้นะคะ หรือว่าอาจจะเอาไว้เดือนหน้าก็ได้แต่เดือนนี้ สำหรับความรักของคู่ที่เป็นประเด็นเนี่ยมันค่อนข้างจะเน้นหนักไปทางคนที่เคย มีความผูกพันมีความลึกซึ้งนะคะถึงขั้นเป็นครอบครัวหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าถึงขั้นที่จะมี plan การแต่งงานการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นอะไรแบบนี้แต่มีเหตุหักกลางให้ต้องห่างกันนะคะให้ต้องแยกย้ายกันไปนะคะในเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลยอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะก็อยู่ที่ประมาณ3เดือนนั่นแหละนะคะเพราะไพ่เป็น3ถ้วย อาจจะอยู่ที่ประมาณ3เดือนนะคะนับจากนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะกลับมาดีแหละกลับมาในลักษณะที่ขอเริ่มต้นใหม่นะเช่นขอสร้างครอบครัวใหม่นะคะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อะไรประมาณนี้ กับไพ่3ไม้เท้ามันอยู่ที่ฝั่งคุณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ซึ่งก็ดีนะคะถ้าจบกันไปในลักษณะมือที่3 Third Party ไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายจากฝั่งครอบครัวเขาหรือมีใครคนใดคนหนึ่งแทรกเข้ามาการกลับเข้ามาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้โอกาสเพราะเดี๋ยวมันจะจบแบบเดิมๆนะต้องระมัดระวังในการกลับมาด้วยบางทีกลับมาแล้วอ่ะ เขาอาจจะยังมีคนอื่นคุยอยู่หรืออาจจะยังปัญหา third party มันยังไม่จบนะหมายถึงคนรอบข้างที่มีอิทธิพลต่อคู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะยังคงอยู่ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะก็คือต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะแต่ไพ่ออกมาบอกว่าตัวคุณเป็นสามไม้เท้าคุณอาจจะไม่รับการกลับมาของเขาในครั้งนี้เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าแต่เขากลับมาแน่นอนแหละนะคะ Magician บางทีคุณอาจจะเผลออธิษฐานไปก่อนหน้านั้นว่าตอนช่วงเลิกกันใหม่ๆอะเนาะบางความรู้สึกมันยังมีไงรู้สึกอยากให้กลับมาแต่เขาจะกลับมาตามแรงอธิษฐานแต่มันจะกลับมาช้าไปหรือเปล่าล่ะเพราะว่าความรู้สึกของคุณมันไม่มีมันไม่ได้แล้วปลายทางข้างหน้า Wheel of Fortune มันคือหนทางใหม่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่กำลังรอคุณอยู่ นะคะดังนั้นตัดสินใจให้ดีนะว่าจะเลือกไปทางฝั่งไหนนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนที่มีความผูกพันจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาแล้วจะดีไหม ดีเหมือนเดิมไหมดีกว่าเดิมไหมกลับมาแล้วยังคงที่นะคะ คือมันจะยังมีปัญหาครอบครัวหรือคนรอบข้างของเขาอยู่ซึ่งเขาจะต้องพิสูจน์ตรงนั้นด้วยรวมถึงถ้ามีใครคุยอยู่ซ่อนอยู่เขาก็จะต้องทำให้มันชัดเจนนะคะถึงจะมีโอกาสนะแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ก็เป็นหนทางที่ดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวเนื่องกับการก้าวไปข้างหน้าเกี่ยวเนื่องกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดกันบ้างนะคะคนโสด คู่ที่เป็นประเด็นก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูคนโสดหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนโสด คนโสดเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยคนโสดราศีเมษนะ คนโสดตอนนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะดูสิคะ The Lover ขึ้นเลยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางแล้วนำพาให้ได้พบความรักความรักครั้งนี้เกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงที่คุณขอพรเอาไว้เขาก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแหละ Hermit นะคะอาจจะรอนานมากแล้วแต่ว่าหนนี้การรอคอยน่าที่จะสำเร็จผลนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่แหละระยะเวลาก็อยู่ใน1เดือนนี้แหละนะคะเจอไม่เจอก็ว่ากันอีกทีเนาะเพราะว่าลายเส้นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่าไปซีเรียสมากเรื่องเวลาอาจารย์ซันมักจะบอกเสมอนะคะ เรื่องเวลาก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช้ามากขนาดนั้นหรอกแต่เรามักจะอยากให้มันเร็วดั่งใจเราไงนะคะ ราศีเมษมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่อาจจะเป็นคนแดนไกลได้เพราะว่าเป็นแปดไม้เท้าแต่ว่าเป็นได้ทั้งคนไทยและต่างชาติแหละเขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นยุโรปมากขนาดนั้นหรือตะวันตกมากขนาดนั้นดังนั้นสรุปง่ายๆนะ High Priest ขึ้นรวมถึง Hermit เนื้อคู่มาตามแรงอธิษฐาน อยากได้คนแบบไหนลักษณะไหนอย่างไรขอพรไว้แล้วคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นแน่นอนนะคะ พลังงานมันอยู่ในเดือนมีนานี้แหละอาจจะคลาดเคลื่อนได้เล็กน้อยนะคะขอให้ได้เจอนะเพราะคนคนนี้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะไฮพริสที่คุณไปขอพรไว้ไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่มารีหรืออื่นๆใดๆเลยนะคะท่านจะประทานพรความรักให้คุณคนคนนี้มันคือ wish come true เนาะฝันที่เป็นจริงแหละไพ่เก้าถ้วยก็คือคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคะจะได้คู่ที่สมใจทุกอย่างที่ขอพรไว้แบบ 100% เต็มนะคะเป็นคู่แท้ด้วยรักแท้ด้วยเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันนานกว่าจะได้เจอกันนะคะแต่หนนี้น่าจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะเนื้อคู่ของคุณเกี่ยวเนื่องกับราศีมีนเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันเกี่ยวเนื่องกับการสร้างบุญสร้างกุศลและคนคนนี้จะเหมือนคุณแหละนะคะ Hermit คือจะเป็นคนที่ รักสงบเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญอะไรเงี้ยมีความรักมีความเมตตานะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าค่อนข้างที่หนักไปทางราศีกันนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ด้วยนะคะขอให้ได้เจอกันในเร็วๆนี้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีเมษ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีเมษค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่าแชทหนักขวาเนาะ <laughs> ไม่ตัวเราก็ตัวเขาแต่พลังงานมันออกมาบอกที่ตัวเรานะคะว่าเราค่อนข้างจะแชทหนักขวา โอเคคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติได้นะเพราะว่ามีพลังงาน The World ขึ้น ไพ่ออกมาบอกว่ามันยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเขาคนนี้ก็มีตัวเลือกแล้วก็อย่าไว้ใจอะไรมากนะเพราะไพ่ปิดเนี่ยมันเป็นไพ่7ดาบไพ่ทริกกี้นะคะ เป็นไพ่ที่ไม่น่าไว้วางใจอยู่แล้วล่ะในความสัมพันธ์น่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์เนาะมันยังไม่ได้ in relationship ไงอาจารย์ซันก็จะเตือนหลายหนนะคะไพ่ออกมาบอกว่าเขาเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกคุณอาจจะแชทหนักขวาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเนาะสับสนแล้วมันจะไปต่อยังไงไม่ต้องคิดเรื่องไปต่อเลยค่ะให้คิดว่าจะมีคนใหม่ดีๆเข้ามาไหมจะดีกว่านะคะเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ใช่ความสัมพันธ์การสื่อสารมันเป็นลักษณะไปไปมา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 หายหายซึ่งตัวคุณก็รู้ดีอยู่แล้วแหละว่ามันเขามีคนอื่นที่คุยที่เขาสนใจมากกว่าตัวเรานะคะเราก็ต้องยอมรับตรงนี้แล้วเดินหน้าหาใหม่นะคะเพราะว่าความชัดเจนยังไม่มาแล้วก็คงจะอีกนานแล้วก็บางทีนะคะ พยายามยื้อไปนานๆเขาก็อาจจะเงียบหายไปเองไปออกเดทไปคุยกับคนใหม่เป็นเดือนๆแหละไม่ work ถึงจะกลับมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นตั้งจิตตั้งใจให้ดีขอพรขอบุญบารมีเสริมเพิ่มเติมแล้วก็เริ่มต้นหาความรักที่คู่ควรเพราะว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับการรอคอยที่คุณจะได้เจอความรักใหม่ที่ดีเจอคนใหม่ที่ดีนะคะที่ไม่ได้ทำให้คุณต้องเหมือนกับตกหลุมพรางของการรอคอยนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ารักตัวเองให้มากๆแหละถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่เสียเวลารอใครที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นนะคะฝากเอาไว้เลยนะให้เตรียมตัวหาใหม่ได้แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเขาชัดแล้วเขาขอเป็นแฟนเขาเดินทางมาเจอหรือยังดูที่การกระทำด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่าพูดแต่ลมปากแล้วไม่ทำอะไรเลย อันนั้นก็ถือว่าไม่ชัดเจนเหมือนกัน ให้ดูที่การกระทำนะคะ แต่ถ้าใครชัดแล้ว เจอกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่คนมีคู่นะคะเอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับความไม่ชัดเจน เกี่ยวเนื่องกับการที่เขาจะเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือก เกี่ยวเนื่องกับการที่ถ้าคุณเปิดอกเปิดใจ คุณจะได้รักครั้งใหม่เป็นเนื้อคู่ที่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากกว่านี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สุดท้ายแล้วนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีเมษนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีเมษ โอเค ความรักยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคุณอาจจะเป็น long distance relationship เนาะอาจจะเป็นเขาเรียกว่ารักระยะทางไกลนะ หรือว่าอยู่ไกลกันได้ เดือน มีนาคมจะเป็นเดือนแห่งการวางแผนนะคะสำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนาะ จะเป็นเดือนแห่งการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการเดินทางมาเจอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนอันนี้ก็ได้เจอกันตามปกติ แต่หนนี้อาจจะมีการวางแผนเดินทาง หรือไม่ตัวคุณน่ะ The Star ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์การจะต้องเดินทางไปเจอแฟนคุณที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัด หรือเดือนนี้จะได้เจอกันบ่อยครั้งมากยิ่งขึ้น เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึก happy เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเดือนแห่งการวางแผนนะคะสองไม้เท้าขึ้นที่ฝั่งเขาและจะมีการวางแผนถึงอนาคตยาวๆนะคะระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น ดังนั้นเตรียมรับข่าวดีให้ดีๆเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ยังดีอยู่และไพ่น่ารักมากๆนะคะ การสื่อสารยังดีอยู่ยังไม่มีอะไรที่อาจารย์ซันจะต้องเตือน Judgment ในภายภาคหน้ามันจะมีการเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนเข้าสู่โหมดใหม่ episode ใหม่นะคะ เป็นภรรยาเป็นสามีเกิดขึ้นในอนาคตวันข้างหน้า ดังนั้นเมื่อมีความรักที่ดีอยู่ในมือแล้วก็ขอให้ก้าวต่อไปนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น และเมื่อถึงวันนั้นนะวันที่คุณทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันนะคือมันจะคุ้มค่าสำหรับการรอคอยจริงๆนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ จะสมหวังดังใจหมายทุกประการเลย เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีเมษนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ